สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์เก๋านักสะสมและนักประวัติศาสตร์มือสมัครเล่นชัยภูมิครับ วันนี้เราก็จะมา อยู่ในลุคของ การรวมรุ่นของเหรียญหลวงปู่ลึกวัดชัยภูมิวนารามนะครับหรือก็ เป็นวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับวัดชัยภูมิวนาราม ทั้งหมดเท่าที่จะทราบและหาได้นะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่คือเหรียญรุ่นแรกครับ เหรียญรุ่นแรกพระคัมภีรญาณ ปญฺญฺาวโร ชัยภูมิปีหนึ่งสี่เอ้ยปีหนึ่งห้านะ ด้านหลังเป็นเหรียญ หลวงพ่อแม้นพุทธสโลวัดชัยภูมิวนารามนะครับนี่ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ลึกแล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแม้นนะครับวัดชัยภูมิพิทักษ์เอ้ยไม่ใช่วัดชัยภูมิวนาราม ปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเหรียญนี้ก็ สร้างประมาณ หลายเหรียญอยู่นะ หลายเหรียญอยู่ ก็คาดว่าหลักพันนะ หาพบเจอได้ ง่ายอยู่ แต่จะหาสวยๆก็ยากอยู่แทบจะหาไม่ได้เลย เหรียญนี้สร้าง เพื่อสมทบทุนสร้าง อาคารเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ ก็ได้หลวงพ่อแม้นมาเป็นผู้ช่วยสร้างนะ หลวงพ่อแม้นเป็นพระภาคกลาง ส่วนหลวงปู่ลึกนี่เป็น เจ้าวาดวัดชัยภูมินะ วัดชัยภูมิวนาราม นี่เหรียญรุ่นสอง รุ่นสองเป็นพระราชมงคลมุนีนะ เป็นเหรียญพระราชมงคลมุนี วัดชัยภูมิวนารามรัตนโกสินทร์ครบสองร้อย ยันตรงนี้ก็เป็นยันอุแล้วก็เป็น นะโมพุทธายะนะครับเป็นยันนะโมพุทธายะยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เหรียญนี้สร้างพร้อมกับวัตถุมงคลที่ยอดนิยม ตลอดกาลของชัยภูมิรุ่นหนึ่งก็คือพระกิ่งชัยภูมินะครับ สร้างพร้อมกันครับเหรียญนี้ก็ สร้างมาเยอะครับแล้วก็สวยๆก็ หาเจอยากนะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะทำเสริมเยอะนะครับบล็อกแตกก็เยอะ อ่ะให้ดู เดี๋ยวรุ่นแรกไปเปิดดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะ ว่ามีรายละเอียดอะไรยังไง อ่ะ เหรียญนี้ก็ให้ดูผิวพรรณครับ ไปดูตำหนิกันเอาเอง ดูขอบครับ เป็นเหรียญน่าเก็บแต่ ไม่ค่อยมีคนเก็บครับ น่าจะสวยไม่ไม่เต็มร้อยนะ นี่ ขอบประมาณนี้ ประมาณนี้ ดูอีกข้าง ประมาณนี้ รุ่นนี้ไม่ฟันธงว่าเขาทำเสริมมาด้วยหรือเปล่าหรือเป็นการแค่ปั๊มหลายๆครั้ง หรือปั๊มเรื่อยๆผมยังไม่ฟันธงนะ ก็ยัง ไม่ได้ศึกษาลึกไม่ได้เก็บมาเยอะครับอยู่นี่ผมก็ น่าจะมีสองเหรียญนี้มั้ง หรืออาจจะมีอีกหาไม่เจอ รุ่นต่อมา รุ่นไหนดี อ่ะเป็นรุ่นนี้แล้วกัน รุ่นเจ็ดสิบสองพระราชมงคลมุนีครับน่าจะเป็น อายุวัฒนะเจ็ดสิบสองนะครับเจ็ดสิบสองก็ กี่รอบอะหก หก หกห้าไปสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองหกรอบครับเป็นเหรียญหกรอบของ หลวงปู่ลึกพระราชมงคลมุนีนะครับ ด้านหลังก็เขียนวัดชัยภูมิวนารามอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับก็เป็นยันห้านะครับยันห้า อุณาโลมสามแล้วก็เขียนเป็น นะยะโม พุทธาจริงๆต้องอ่านนะโม พุท ธายะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญเป็นยันแบบเดียวกับเจ้าพ่อพญาแล มาดูผิวเหรียญ มีจุดตรงนี้ด้วยเห็นไหม จุดข้างๆยันพุทธ ดูด้านหน้า ค่อนข้างสวยเลยนะ เหรียญนี้ก็ทำสวยนะถ้าวัดอายุหลวง ปู่ลึกท่านเกิดปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็จะตก ตก เจ็ดสิบสอง ปีก็จะตกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปี สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นนี้ และนี่ก็คือ พระผงรุ่นแรกของหลวงปู่ ลึกนะครับพระราชมงคลมุนีวัดชัยภูมิวนารามชัยภูมิรุ่นหนึ่ง อ่ะ นำดูกล่องกันนะครับ ก็เป็นฟองน้ำเก่าๆ ด้านหลังโอ้โห นี่ มีโค้ดมีเบอร์โทร มีขนาด ก็น่าจะคาดว่าปีสาม สามสิบบวกลบนะ ไม่ก่อนรุ่นนี้ก็หลังรุ่นนี้ นะ นี่ก็จะเป็นพระผง เป็นใบโพด้านบนก็เขียน มะอะอุนะมะอุพระราชมงคลมุนี พลิกมาด้านหลังก็เป็นเขียน เป็นยันอุณาโลมแล้วก็นะโมพุทธายะ วัดชัยภูมิวนาราม จังหวัดชัยภูมิรุ่นหนึ่ง โอ้ แสงไฟขาวจนทำให้มองไม่ชัดนะครับนี่ พระผงก็จะแบบเป็น ผิวออกแป้งๆเหมือนเขาเรียกว่าพระธาตุแล้วก็มีจุดอ่า จุดอ่าเขาเรียกว่าช้ำๆนะ ช้ำๆเหมือนจะเป็น น้ำมนต์นะ เหมือนเป็นน้ำมนต์ที่ โดนตัวพระแล้วก็มีผิว แตกลายคล้ายลักษณะสมเด็จยุคปีสามสิบ ขอบก็ประมาณนี้ครับ ด้านหลัง นี่ก็มีรอยแตกเล็กๆ อันนี้ผมได้มาจาก รอง รองเจ้าวาดวัดชัยภูมิวนารามนะครับ พอดีไป ถ่ายวิดีโอที่วัดแล้วก็ท่านก็ให้มา ผมก็เพิ่งรู้ว่าเอ้า ท่านมีรุ่นหนึ่งด้วยเหรอ <laughs> ท่านมีพระผงด้วยเหรออืมเพราะปกติเห็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งนะที่ไม่ได้ออกที่วัดชัยภูมิวนาราม ออกที่วัด วัดหนองนาแซงนะ นี่ ก็ไม่ ไม่มีพบเห็นหมุนเวียนสักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะไม่นิยมหรืออะไรไม่ทราบนะแต่อันนี้ผมได้มาจากวัดนะ ได้มาจากวัดชัยภูมิวนาราม อ่ะรุ่นนี้ผ่านไปแล้วต่อไปรุ่นนี้ ไม่ทราบปีออกเหมือนกันครับ พระราชมงคลมุนี แล้วก็คล้ายกับด้านหลังคล้ายกับเหรียญนี้ นี่ แต่เป็นย้อนยุค แต่เป็นย้อนยุค ไม่ทราบว่าออกปีไหนครับ เป็นทองแดงกะไหล ผิวไฟ อ่าแล้วก็รุ่นเนี้ย รุ่นใบโพเนี่ยมันมีเหรียญรุ่นหนึ่งที่เป็นรูปใบโพ เป็นรูปอ่าเหมือนเป็นเหมือนพัดยศนะ เป็นเหมือนพัดยศไม่มั่นใจว่าออกพร้อมรุ่นนี้ หรือออกพร้อมรุ่นนี้หรือออกเดียวก็ไม่ทราบ แต่ที่ทราบคือออกก่อนปีสามสามแน่นอนเพราะสามสามคือปีที่ หลวงพ่อท่านมรณภาพนะ แต่เหรียญนี้ออกหลังปีสามสามแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าปีไหน แต่ดูจากลักษณะแล้วอ่ะมาดูกัน ดูจากลักษณะ น่าจะเป็นยุคใหม่ๆหน่อย ดูจากขอบตัด ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่ น่าจะอยู่ราวๆปีสี่สิบนะสี่ประมาณสี่ปีสี่ศูนย์ ไม่แน่ใจว่าสี่เท่าไหร่ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็ใครมีข้อมูลก็แนะนำกันมาด้วย มา ถึงรุ่นที่ เห็นพบเจอบ่อยนะก็เป็นพระผงคล้ายกับอองค์นี้เลยแต่ไม่เหมือนกันนะ ดู องค์เล็กกว่า ใบโพก็ไม่สวยเท่านะแต่มียัน รอบข้างก็เขียน นะโม พุท ธายะอย่างนี้นะนะโมพุทธายะแล้วก็เป็น ตรงกลางก็รูปทรงคล้ายๆกัน แต่องค์สูงกว่า ใบโพใหญ่กว่า แต่องค์พระ เล็กกว่า ดูความหนาด้วยแล้วกันไหนๆดูแล้ว นี่เทียบกัน ผิวจะออกเป็นสีครีมครีมนะอันนี้เป็นขาว ออกไปทางขาวมากกว่าครีม แต่อันนี้ออกเป็นครีมเลย ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังนี่เอ่อเป็น พระครูอัธชัยสิทธิ หรือหลวงพ่อสะอาดนะครับ วัด รุ่น ตรงนี้น่าจะเขียนลาภผลภูนทวีนะแล้วก็วัดหนองนาแซง ชัยภูมินะ รุ่นนี้ คาดว่าน่าจะสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พร้อมกับ พระบูชาของหลวงปู่ลึก ปี สี่สามนั่นแหละสองห้าสี่สาม คิดว่าต้องใช่ต้องใช่แน่ๆนะ ด้านหลังแล้วก็หลวงพ่อสะอาดนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นพระสมเด็จที่แกสร้างคาดว่าสร้างปีเดียวกันนะ ก็จะเป็นตรงนี้แล้วก็มีพระบูชานะแต่ผมไม่มี พระบูชาวัดหนองนาแซง เพราะว่า ท่านหลวงปู่ลึกเนี่ยท่านเป็นคนบ้านหนองนาแซงนะครับท่านเป็นคนบ้านหนองนาแซงก็ไปเรียนเติบโตที่อื่นจน ได้ถูกนิมนต์มาเป็นเจ้าวาดวัด ชัยภูมิวนารามนะครับท่านเป็นคนบ้านหนองนาแซง อ่ะมารุ่นต่อไป เมื่อกี้ส่องให้ดูยังเออเดี๋ยวส่องให้ดูผิวก่อน นี่ไม่ค่อยคมชัดนะ ผิวเป็นแบบออกมันๆหน่อย แต่ก็มีคราบๆจากฝุ่นนะฝุ่นน่าจะมาจากภายนอกไม่น่าจะไม่น่าจะมาจากองค์พระนะ ลิ้นพันกันละ ดึกละ ตรงนี้ก็มี บางองค์ที่ปั๊มชัดบางองค์ปั๊มไม่ชัดนะครับส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่ะโอเค ส่วนเหรียญนี้ พระราชมงคลมุนีลึกเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิรูปที่สามนะครับ รุ่นสร้างเจดีย์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ วัดหนองนาแซงจังหวัดชัยภูมิ ยันตรงกลางนี้ ยันตรงกลางเขียนนะโมพุทธายะด้านข้างบนลงล่างนะแล้วก็ซ้ายไปขวาก็นะโมพุทธายะ ส่วนยันวงกลม รอบข้างนี้ก็เขียน นะมะ นะมะ นะอะ แล้วก็ อก อก นะกะ แล้วก็ ก อ นอะ นะ อะ กะ อัง เป็นคาถาพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์นะคาถารอบข้างตรงกลางเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์พุทธเจ้าห้าพระองค์อันนี้เป็นสิบหกพระองค์เป็นเท่าไหร่ ห้าห้าเป็นสิบเป็นยี่สิบหกพระองค์อ่ะ เป็นเป็นยันพระพุทธเจ้ายี่สิบหกพระองค์นะอ่ะ ก็ครอบจักรวาลเลยแล้วกัน สำหรับ ยันนะ นี่ก็ เป็นทางวัด วัดหนองอาแซงทำให้นะครับขอบก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยนะแต่ไม่ได้ ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นพระกระแส อืมแต่ผมก็ว่า ออกแบบได้สวยดี ครับปีหกสิบอ่ะ อุ้ยลืมองค์นี้ได้ไงเนี่ยนี่ครับ หลวงพ่อผางจิตตคุตโตครับปีหนึ่งเก้าเคยทำคลิปเดียวลงไปแล้วครับ นี่ ด้านหลังเขียนวัดชัยภูมิวนาราม ชัยภูมิสองสี่หนึ่งเก้าก็เป็นเหรียญสร้างสมทบทุนสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมเหมือนกัน เหมือนกับทำรุ่นนี้มา อาจจะแจกแล้วหมดหรือแจกแล้วไม่หมดก็เลยให้หลวงปู่ผางมาช่วยออกเหรียญนี้ครับ ก็เป็นที่ นิยมอยู่ช่วงหนึ่งนะ ช่วงหนึ่งแต่ สมัยพ่อผมเขาเล่นเขาก็บอกว่ารุ่นนี้ก็ไม่ได้นิยมนะเพราะว่า เหมือนทำมาเยอะทำทำมาเยอะเหมือนรุ่นนี้ ทำมาเยอะเหมือนรุ่นนี้ แล้วก็เหมือน ใครก็มีกัน ก็เลยกลายเป็นเหรียญแจกเหรียญแถมกัน ซื้อขายช่วงสมัยก่อนก็ อย่างสูงก็สี่ร้อยบาทนะ ตอนนี้ก็ มันมีพีคๆก่อนหน้านี้ก็เหรียญละพันกว่าบาท นะ แต่สำหรับผมนี่คือเหรียญ เหรียญในจังหวัดชัยภูมิที่สวยที่สุดนะในยุคต้น แล้วก็สวยกว่าหลายๆเหรียญในยุคปัจจุบันด้วย แล้วก็ สำหรับผมนี่คือเหรียญหลวงปู่ผางที่สวยที่สุดนะ ถึงหน้าจะ ถึงหน้าตาจะไม่เหมือนหลวงปู่ผางก็แต่ก็ นี่ก็คือสวยที่หนึ่งในใจผมแล้วครับ หลวงปู่ผางปีหนึ่งเก้าออกวัดชัยภูมิวนารามนะ อ่ะ ก็ส่องให้ดูแล้วก็ไปดูคลิปเต็มกันเอาแล้วกัน แล้วปัจจุบันนี้นี่ครับ มีรุ่นสองออกมาครับนี่เพิ่งออกเมื่อปีหกสองครับเป็นหลวงปู่ผางเหมือนกันที่ระลึกผูกพันธสีมาวัดชัยภูมิวนารามวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และก็ ในปีเดียวกัน ก็มีนี่ พระพุทธศิลบัญชรรุ่นแรกครับที่ระลึกผูกพันธสีมาเหมือนกันและก็นี่ พระราชมงคลมุนีที่ระลึกผูกพันธสีมา เป็นเหรียญย้อนยุคปี สองห้าแล้วก็ย้อนยุคหลวงพ่อผางปีหนึ่งเก้านะ และนี่เอกซีฟครับ ที่ระลึกผูกพันธสีมาเหมือนกันวัดชัยภูมิวนาราม รุ่นสองรุ่นพารวยพระกิ่งชัยภูมิรุ่นสองรุ่นพารวยครับ เอกซีฟแต่ก็ไม่ได้เป็นที่นิยม เป็นที่น่าเสียดายมากครับ จริงๆวัดอะสร้าง สร้างวัตถุมงคลมา เรื่อยๆนะแต่ไม่ทำไม่เยอะแต่ก็ทำมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่มีคนไปให้ความสำคัญหรือสนใจสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า นี่ก็เป็นวัดสายเรียนปริยัติธรรมเนาะก็ไม่ใช่ สายสร้างเครื่องรางของขลังสักเท่าไหร่แต่ก็เคยดัง มีชื่อเสียง ในช่วงหนึ่ง นี่ด้านหลังเขียน วัดชัยภูมิวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิสองห้าหกศูนย์ ด้านล่างมีตอกโค้ดด้วยครับ อ่าตอกเป็นตัวอะไรเอ่ย ตอกเป็นสะนะครับ ตัวสอเสือสะแล้วก็เลข ดูยากจัง หนึ่งศูนย์เก้าหรือเปล่าเดี๋ยวส่องข้างนอกกัน อ๋อเป็นเลขสวยครับสาม สามเก้าศูนย์ เลขสามเก้าศูนย์ ผมจะเป็นคนที่ชอบเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะ แต่สำหรับคนอื่นเขามองว่าเป็นเลขเลขลงท้ายด้วยศูนย์เป็นเลขอ่าไม่ดี สำหรับคนอื่นนะแต่สำหรับผมผมชอบ เลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์เพราะมันรู้สึกมันเต็มมันอิ่มประมาณนั้นนะ นี่ก็พระกิ่ง อ่ะนี่เหรียญย้อนยุค ย้อนยุคปีสองห้า นี่ ก็หน้าตาคล้ายองค์เดิม มีต่อโค้ดเอ่อ โค้ดสะนะครับโสเสือ แล้วก็เขียนพระราชมงคลมุนี ผิวก็จะมันวาวไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ครับ กรอบก็จะประมาณนี้ ไม่เดี๋ยวขอบคล้าย ขอบมีความคล้ายรุ่นแรกอยู่นะโอ้โห ทำเหมือนยันขอบเลย นี่ด้านหลังแต่ด้านหลังน่าจะเป็นการแกะใหม่นะเพราะว่าเป็นเป็นคนละฟอนต์กันแล้วก็ดู ดูสวย ดูคมนะ อ่า ก็เขียนรัตนโกสินทร์สอง สองสามหกนะ ถ้านั้นสองร้อยปีนี่ก็คือสามสิบหกปีต่อมา สามสิบหกปีหุ้ย สามสิบหกปีเท่ากับสามรอบเลยนะ สามรอบของเหรียญ รุ่น รุ่นอันนี้รุ่นสองร้อยปีเป็นสามรอบของเหรียญสองร้อยปี ถือว่าก็เป็นเหรียญมงคลเหรียญหนึ่งนะ แล้วก็ล่าสุดผมผมไปวัดเมื่อปีก่อนเขาบอกว่าเขาจะ หลวงหลวงพ่อ อดีตเอ้ยไม่ใช่อดีตรองเจ้าอาวาสท่านกำลังจะทำพระ พระ ขุนแผนอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ ไปเห็นมวลสารของท่านคือแบบ เต็มเต็มห้องอ่ะมาจากหลาย หลายที่หลายทางครับหลายจังหวัดด้วยคือถ้าท่านมีโอกาส ไปปลุกเสก หรือไปงานมงคลอะไรต่างๆต่างจังหวัดเนี่ยท่านก็จะเก็บมวลสารจากที่นั้นๆมาซึ่ง ถือว่าเยอะมากสุดยอดมากแล้วก็ อยากได้ไม่รู้ว่าท่านจะ ทำเสร็จตอนไหนนะเหมือนท่านเคยบอกอยู่ ว่าปีนี้แหละท่านจะทำแต่ก็ไม่รู้ว่าทำสำเร็จลุล่วงไปหรือยัง นะ แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะ ไปบูชากับ หลวงพ่อท่านมานะ อ่ะ เหรียญปีสิบเก้า ย้อนยุค อ่ะนี่แกะใหม่ แกะใหม่คมแต่ไม่สวยมัน สูญเสียความเป็นแกะสดไปแล้วครับ อันนี้เป็นแกะดิจิตอล ต่อโค้ดอะไรไม่รู้ ดูไม่ออก น่าจะโค้ดสะเหมือนกันละมั้ง อ่า เป็น เป็นธรรมะใหม่ครับเป็นสมัยใหม่แต่ไม่สวยเท่ารุ่นเก่า อ่าดูข้างหลังอือหือ คอมพิวเตอร์เกิน ดูเทียบกันดูความสวย นี่ โอ้โห ต่างกันเยอะครับแต่ก็ เข้าใจครับเพราะว่า มันเป็นต้นทุนของวัดนะแล้วก็ ทำมาก็ใช่ว่าจะ ถูกเซียนพระยอมรับกัน ก็ หลักๆก็คือเอ่อทำให้ญาติโยมที่เข้าไปทำบุญก็แจกญาติโยมให้ญาติโยมได้ บูชา ก็เท่านั้นนะจุดประสงค์ของทางวัด ก็ไม่ได้จะมาทำให้เป็นรุ่นเด่นรุ่นดังเหมือนพระเกจิดังๆยุคนี้นะ ก็คือทำให้คนได้บูชา ได้เก็บไว้สักการะส่วนตัวประมาณนั้น ส่วนเหรียญนี้เหรียญรุ่นแรก เป็นรุ่นแรกจริงๆ เพราะว่า <coughs> ก็เพิ่งสร้างเนาะ พระประธานเพิ่งสร้างเสร็จ เขาบอกว่าได้ ได้ต้นแบบมาจากพระ พระอะไรพุทธสหิงมั้ง แล้วก็เหมือนเจ้าอาวาสวัดระฆังเป็นผู้ ช่วยออกแบบให้นะ แล้วก็เป็นพุทธ ศิล บัญชรรุ่นแรกนะครับต่อโคสะ เหมือนกันไหม มันตัวเล็กมาก ดูไม่ออก นี่ก็เป็นรุ่นแรกไม่รู้ว่ามีกี่เนื้อนะ อืม ก็จะปันนี้ประมาณนี้ ยันก็โอ้ยอ่านไม่ออก มีนะมะ ข้างล่าง พะ ทะนะมะพะทะ ข้างในก็นะโม พุท ธา แต่ไม่มียะยะไปไหนไม่รู้ แล้วก็ด้านใน อ๋อยะตรงกลางยะอยู่ตรงกลางเลย แล้วก็มีนะ ช่างเถอะอ่านยากเดี๋ยวส่องนิด อ่านยากจริงครับ อันนั้นเล็กมาก น่าจะเป็นนะมะอะอุละมั้งข้างใน ประมาณนั้น ก็เป็นยัน พอมันเป็นรุ่นแรกก็ ก็ดูดีขึ้นมาทีเดียวเลย สวยครับสวย ถ้าแบบอืมเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยา เอ่อ เนื้อเงินลงยาหน้ากากทองคำอย่างนี้โอ้โห ลงยาเขียวลงยา น้ำเงินลงยาแดง หน้ากากทองคำสุดสุดครับสวยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพจ อาจารย์เก๋านักสะสมนักประวัติศาสตร์มือสมัครเล่นชัยภูมิด้วยนะครับ นี่ ถ้าใครเอ่อเผื่อมีใครสนใจ อยากจะขอแบ่งบูชาพระองค์ไหนรุ่นไหนก็ ทักเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้หรือ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ ครับ ถูกไหมถูกอยู่อืม ก็จะชื่อ ชื่อลายชื่ออะไรวะชื่อจำปามั้ง เพราะผมทำอยู่ร้านจำปา เปิดให้ดู นี่ นี่เป็นลายผมนะเป็นคนนี้ ลายศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ ก็จะมีไม่ได้ปล่อยทุกองค์นะก็จะปล่อยบางองค์ชอบองค์ไหนอยาก เช่าบูชาองค์ไหนที่ผมถ่ายคลิปลงไปแล้วอยากเช่าบูชาต่ออ่ะก็ได้คุยราคากันได้ได้หมดทุกอย่างครับ แต่องค์ไหนที่ รักหรือหวงมากๆเนี่ย ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ ถ้าไม่ให้ราคามากพอ จริงๆผมเป็นนักสะสมนะไม่ได้ ไม่ได้ซื้อมาขายไปเก็งกำไรหรืออะไรนะครับแต่ซื้อมา สะดวกซื้อบางองค์บางรุ่นผมก็ จะปล่อยต่ำกว่าทุนบางรุ่นก็อาจจะสูงกว่าทุนบางรุ่นก็เท่าทุน ไม่ได้ทำเพื่อหากำไรครับ ทำเพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็น ประวัติศาสตร์ของ วงการพระเครื่องในชัยภูมิแล้วก็ วงการประวัติศาสตร์ในชัยภูมิต้องการท่องเที่ยวในชัยภูมิอยากให้ชัยภูมิ มีอะไรที่แบบ ดูเข้มขลังน่าค้นหามากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม สิ่งใดผิดพลาดก็ขออภัยไว้ในไว้ณที่นี้ด้วยนะครับลิ้นเริ่มพันกันแล้วบางสิ่งบางอย่างผมก็พูดในสิ่งที่ ถูกต้องไปบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะ ผิดไม่ถูกต้องอ่ะก็มา ติเตือนแนะนำน้องได้นะครับว่ามันถูกหรือไม่ถูกยังไง วันนี้ก็ ขอ พักผ่อนแล้วครับราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณครับ